สวัสดีครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ฟังเพลงเกี่ยวกับจำนวนเต็มไปเนาะ ซึ่งเป็นความรู้ที่เราเรียนไปในคาบที่แล้วนะครับ ว่าจำนวนเต็มเนี่ยประกอบไปด้วยจำนวนอะไรบ้างครับนักเรียน จำนวนเต็มประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวก ซึ่งจำนวนเต็มบวกก็คือเลขอะไรครับ 1 2 3 4 5 ไล่ไปเรื่อยๆเป็นล้านๆเลยเนาะ จำนวนถัดมาที่อยู่ก่อน เลข1ก็คืออะไรครับ จำนวนเต็ม0หรือ0นั่นเอง แล้วจำนวนที่ถัดมาจาก0ล่ะ ที่มีค่าน้อยกว่า0เราเรียกจำนวนอะไรครับ จำนวนเต็มลบหรือว่าลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ไล่ไปเรื่อยๆเป็นลบเป็นล้านๆเลยเนาะ เมื่อนักเรียนฟังไปแล้ว เราก็ขึ้นหัวข้อใหม่ได้เลยนะครับนักเรียน ซึ่งหัวข้อวันนี้ที่เราจะเรียนนะครับก็คือการอะไรครับ การเปรียบเทียบจำนวนเต็ม เขาบอกว่าเราอาจใช้เส้นจำนวนในการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม2จำนวนที่ไม่เท่ากัน โดยการลงจุดบนเส้นจำนวน แล้วใช้หลักการพิจารณาที่ว่า จำนวนเต็มที่อยู่ทางขวา จะมากกว่าจำนวนเต็มที่อยู่ทางซ้ายเสมอ ซึ่งเรามาดูตัวอย่างกันเลยเนาะนักเรียน ตัวอย่างที่1 ให้นักเรียนพิจารณาการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม2จำนวนต่อไปนี้ ข้อแรกเขาบอกว่า 9 และ 3 เนาะ สิ่งแรกเลยนะครับที่นักเรียนต้องทำนะ นักเรียนต้องวาดเส้นจำนวนก่อน เส้นจำนวนคือเส้นไหน เส้นนี้ เส้นดำๆเนี่ย เส้นยาวๆที่เป็นเส้นตรงเนี่ย ถ้านักเรียนสร้างเอง ให้นักเรียนเนี่ยเอาไม้บรรทัดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ลากไงก็ใช้ไม้บรรทัดลากไปเลยเนาะนักเรียน เมื่อลากเสร็จแล้วอย่าลืมเติมหัวลูกศรทั้งสองข้างนะครับ เพื่อเป็นการแสดงว่าเส้นจำนวนเนี้ยมีจำนวน ถัดต่อไปเนาะ ไม่ได้จบอยู่แค่นี้ ซึ่งเลขเนี่ย เลขที่เอามาใส่เนี่ย ก็อยู่ที่หนูว่าจะใส่เลขอะไร อย่างอันเนี้ยข้อนี้มันบอกว่ามันสนใจเลขอะไรครับ ให้เปรียบเทียบเลข9เลข3ดังนั้น หนูไม่จำเป็นต้องเขียนจำนวนลบ เขียนแค่จำนวน เต็มบวกก็ได้ เขียนแค่ มีทั้งจำนวนเต็มลบแล้วก็จำนวนเต็มบวกก็ได้ อย่างอันนี้ตัวอย่างเขาเขียนทั้งเลขอะไรครับ เลข0เลข1เลข2เลข3จนไปถึงเลข10เนาะ เมื่อนักเรียนเขียนแล้ว ก็ใส่จุดให้เขาหน่อยเนาะนักเรียน อย่างอันเนี้ย เราเปรียบเทียบเลขอะไรครับ9กับ3เนาะ อันนี้เลข3แล้วก็จุดไปจุดทึบดำๆเนาะ3จุดไปแล้ว แล้วก็9จุดทึบดำๆเนาะ จะเห็นว่าทำไมครับ เลข9เนี่ยอยู่ทาง ขวาของ3ขวาใคร ขวามือหนูนะลูก ยกมือขวาขึ้นมาจะเห็นว่าทำไมเลข9เนี่ย มันอยู่ทางขวาของเลข3หรือ พูดกลับกันก็ได้ เลข 3 เนี่ย อยู่ทางซ้ายของ 9 ซึ่งเราแปลความหมายได้ดังนี้นักเรียน 9 มากกว่า 3 เขียนแทนด้วย 9 แล้วก็เครื่องหมายอะไรครับ มากกว่า 3 หรือ 3 น้อยกว่า 9 แล้วก็เขียนแทนด้วยอะไรครับ 3 แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่า 9 ประเด็นก็คือครูว่าต้องมีคนลืมเกี่ยวกับ เครื่องหมายเนาะ เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า ถ้านักเรียนลืม มาฟังเพลงนี้กันเลยครับนักเรียน
Silly School Songs. Greater than, less than, equal to. Greater than, less than, equal to.
These symbols are the ones you use for greater than, less than, and equal to.
Greater than, less than, equal to.
Once upon a time there was a hungry alligator. He loved to eat numbers, so he figured out a way to always get the biggest bite when the numbers were there. He would stop for a second, take a look, and compare. Whichever number was the biggest of the two was the one that he would eat. So just to review, here's the main thing to know about the hungry alligator. He always eats the number that's greater. Greater!
Greater than, less than, equal to. Greater than, less than, equal to.
These symbols are the ones you use for greater than, less than, and equal to.
Greater than, less than, equal to.
The greater than symbol points to the right, the less than symbol points to the left. The symbol always points to the number that's smaller. I'd like to tell you more, but I'm running out of breath.
Sometimes it can be hard to remember which symbol is which, so here's a simple little tip. The less than symbol is shaped like an L. Just remember L for less, that's how you can tell.
But what about the equal sign?
Now here's what it means when you see the equal sign. The value of the numbers is the same on both sides. But on the other hand, greater than and less than are called inequalities because they're not
equal, man. Greater than, less than, equal to. Greater than, less than, equal to.
These symbols are the ones you use for greater than, less than, and equal to.
Greater than, less than, equal to.
เป็นไงนักเรียนเพลงสนุกไหม อ่ะ ต้องมีคนบอกว่าครูขาหนูฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะภาษาอังกฤษ ไม่เป็นไรลูกครูแปลให้เนาะ เริ่มแรกของเพลงนี้นะครับ ขึ้นมาที่หน้านี้เลยลูก The Greater Than Less Than Song แปลว่าอะไรครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับ เครื่องหมายอะไรครับ มากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่าเนาะ แต่ในรูปนี้มีเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะ อ่ะ เรามาต่อกันเลยเนาะ ต่อมาเขาบอกว่า greater than แล้วก็เป็นรูปเครื่องหมายนี้เนาะ greater than ในภาษาไทยนะครับ เราเรียกเครื่องหมายนี้ว่าเครื่องหมายมากกว่าเนาะ จำเลยเนาะจำเลยเนาะ เครื่องหมายถัดมา less than เครื่องหมายนี้นะครับ ในภาษาไทยเราเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ อันต่อมา equal to เครื่องหมายนี้นะ เราก็เรียกเครื่องหมายอะไรครับ คุ้นชินอยู่แล้ว เครื่องหมายเท่ากับ ซึ่งต่อมาเนี่ย เพลงเขาก็บอกว่ามีจระเข้ตัวหนึ่งนะนักเรียน ซึ่งมันเป็นจระเข้ที่มีความตะกละมากเลย มันชอบกินตัวเลขนะ เป็นอาหารนะ ซึ่งจระเข้ตัวนี้มีความฉลาดมากนักเรียน มันจะกินตัวเลขที่ทำไม มากกว่าเสมอเลย อย่างเนี่ยเลข3กับเลข7จระเข้ตัวนี้นะ จะอ้าปากอ้าม แล้วก็ ไปกิน ตัวเลขไหนครับตัวเลข7เพราะว่า7มันมีค่ามากกว่าอะไร3นั่นเอง เปรียบเสมือนปากของจระเข้เนี่ยเป็นเครื่องหมายอะไรครับ มากกว่าแล้วก็น้อยกว่านั่นเองเนาะ ซึ่งนี่เขาบอกว่า จระเข้ตัวนี้นะ he's always eats the number that's greater จะกินจำนวนที่มากกว่าเสมอเนาะ เป็นจระเข้ที่ฉลาดมาก ทีนี้ หลักการจำ ชื่อเครื่องหมายก็คืออย่างตัวนี้ greater than หรือเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายมากกว่า วิธีจำเนาะ ให้ดูหัวลูกศรลูก มันจะชี้ไปทางด้าน ขวามือเนาะ กลับกัน less than เราเรียกเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายน้อยกว่า หัวลูกศรมันก็จะชี้ไปทางไหนครับ ซ้ายมือเนาะ อันสุดท้าย ทีนี้ประเด็นก็คือ แล้วจะมี ประเด็นก็คือ แล้วเราจะ ประเด็นก็คือถ้าเราจำไม่ได้ล่ะ โอ้เราจำสลับกันเงี้ยทำไงดีครูก็มีวิธีมานำเสนอเนาะเขาบอกว่า นี่ดูเครื่องหมายเลย less than symbol เครื่องหมายของเครื่องหมายน้อยกว่าเนาะมันคือเครื่องหมายนี้ใช่ไหมถ้านักเรียนแหงนคอเอียงคอสักนิดเนาะ จะเห็นว่ามันเหมือนตัวอะไรครับตัว L ซึ่งมันก็คือ less than หรือเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองเป็นไงครับทบทวนแล้วเนาะเรื่องนี้ไม่ได้ยากเลยเนาะนักเรียน ทำต่อได้แล้วเนาะ หลังจากที่เราทบทวนเรื่องเครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับไปแล้วนะครับ ครูว่านักเรียนทำได้แล้วแหละอ่ะข้อต่อมา เปรียบเทียบเลขอะไรลูก0กับ4เริ่มแรกหนูก็ต้องทำอะไรก่อนเลย วาดเส้นจำนวนเอาไม้บรรทัดขึ้นมาเนาะแล้วก็วาดเลยอย่าลืมใส่อะไรครับหัวลูกศรทั้งสองข้าง ทีนี้ก็เติมว่า0อยู่ไหน0อยู่ตรงนี้ จำนวนออกมาคือ4อยู่ตรงนี้ เลข0เลข4 4อยู่ทางด้านขวาของเลขอะไรครับเลข0หรือพูดกลับกันก็คือ0อยู่ทางด้านซ้ายของเลข4วาดมือมาเนาะนี่มืออะไรครับ มือซ้าย วาดมือมาอีกข้างหนึ่ง มือขวา จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ ทีนี้สรุปก็คือ4มากกว่า0จระเข้ชอบกินอะไรลูกจำนวนที่มากกว่าหรือตัวเลขที่มากกว่าดังนั้นปากก็เลยไปงาบเลข4เป็นอย่างนี้เนาะ กลับกันหรือ0น้อยกว่า4ก็เขียนได้ดังนี้นะครับ เหมือนเดิมจระเข้ไปกินเลขอะไรลูกเลข4แค่สลับข้างกันเองจำข้อต่อมาครับ-2และ0เริ่มแรกทำอะไรก่อนเลยลูกเขียนเส้นจำนวนอย่าลืมใส่หัวลูกศร หลังจากนั้นก็ดูว่าเลข-2อยู่ไหนลูกอยู่นี่0อยู่นี่จะเห็นว่า0อยู่ทางขวาของ-2หรือ-2อยู่ทางซ้ายของ0สรุปได้ดังนี้เองนั่นเองนักเรียน0มากกว่า-2เขียนแทนด้วยอะไรครับ0มากกว่า-2จะเห็นว่า0เนี่ยมันคาบมากกว่าใช่ไหมจระเข้ก็ไปคาบเลข0เนาะไปกินเลข0หรือกลับกัน-2น้อยกว่า0ก็เขียนได้อย่างนี้นั่นเองนักเรียน สลับตัวเลขกันเนาะแต่ว่าหลักการก็เหมือนเดิมจระเข้กินตัวเลขที่มากกว่าเนาะ ข้อต่อมา 3และลบ3เริ่มแรกก็เขียนอะไรก่อนเลยครับเขียนเส้นจำนวนอย่าลืมใส่หัวลูกศรทั้งสองข้าง ลบ3อยู่ไหนลบ3อยู่นี่3อยู่ไหน3อยู่นี่จะเห็นว่า3อยู่ทางขวาของลบ3หรือลบ3อยู่ทางซ้ายของ3สรุปได้ดังนี้เองนั่นเองนะครับ3มากกว่าลบ3เขียนแทนด้วย3มากกว่าลบ3จระเข้กินตัวเลขที่มากกว่าก็คือกินเลข3เนาะเพราะ3อยู่ทางขวาของลบ3นั่นเอง หรือกลับกันลบ3น้อยกว่า3ก็เขียนแทนด้วยลบ3น้อยกว่า3หรือจระเข้กินตัวเลข ที่มากกว่านั่นเองแค่สลับตัวเลขเองเนาะ มาข้อนี้เนาะตัวอย่างข้อสุดท้ายของ ตัวอย่างนี้เนาะลบ1กับลบ8เริ่มแรกทำอะไรก่อนครับ เขียนเส้นจำนวนอย่าลืมใส่หัวลูกศรทั้งสองข้างลบ1อยู่ไหนลบ1อยู่นี่ ลบ8อยู่ไหนลบ8อยู่นี่ จะเห็นว่าทำไมลบ1อยู่ทางด้านขวาของลบ8หรือลบ8อยู่ทางซ้ายของลบ1สรุปได้ดังนี้นักเรียน ลบ1มากกว่า8ลบ8เขียนแทนด้วย ลบ1มากกว่าลบ8จะเห็นว่าบนเส้นจำนวนเนี่ยลบ1มันอยู่ทางด้านขวาของลบ8แสดงว่าลบ1ค่ามาทำไมค่ามันมากกว่าจระเข้ก็กินตัวเลขลบ1เนาะหรือสลับกัน ลบ8น้อยกว่าลบ1เขียนแทนด้วยอะไรครับลบ8น้อยกว่าลบ1เหมือนเดิมเลยลบ1มีค่ามากกว่าจระเข้ก็เลยกินค่าลบ1นั่นเอง มาต่อที่ตัวอย่างต่อไปเลยเนาะนักเรียน เขาบอกว่านอกจากนี้การใช้เส้นจำนวนในการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม2จำนวนแล้ว เรายังสามารถใช้เส้นจำนวนในการเปรียบเทียบจำนวนเต็มที่มากกว่า2จำนวนได้ด้วยนะครับนักเรียนตัวอย่างดังนี้เลยเขาบอกว่า จงเรียงลำดับ อะไรเนี่ย4 ลบ 1 6 4 ลบ 1 6 ลบ 2 ลบ 7และ0จากน้อยไปมาก หลักการเหมือนเดิมครับนักเรียนถ้านักเรียนจะเปรียบเทียบนะเริ่มแรกเลยเนี่ยเบสิกเราเนี่ยเราเป็น beginner เนาะยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็ต้องวาดเส้นจำนวนเอาไม้บรรทัดขึ้นมาแล้ววาดเลย เมื่อวาดแล้วอย่าลืมอะไร ใส่หัวลูกศรแล้วก็เอาจำนวนมาเขียนบนนี้เนาะซึ่งเขาเขียนมาให้แล้วเนี่ยมีเลขอะไรบ้างเนี่ยตั้งแต่ลบ8ลบ7ลบ6ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง7เลยเนาะแล้วก็มาดูว่าจำนวนแรก4อยู่ไหน4อยู่นี่อ่ะพอดเลยลบ1อยู่ไหนลบ1อยู่นี่ ลบ2อยู่ไหนลบ2อยู่นี่ ลบ7อยู่ไหนลบ7อยู่นี่0อยู่ไหน0อยู่นี่อ่ะครูลืมพูดอีกตัวหนึ่งก็คือ6เนาะขอโทษที ดูจากรูปนะเขาบอกว่าจากรูป เนี่ย เราลงจุดบนเส้นจำนวนได้ดังนี้เนาะสามารถเรียงลำดับจำนวนเต็มที่กำหนดให้จากน้อยไปมากได้ดังนี้นะคะนักเรียนน้อยไปมากก็คือให้ไล่ไปเลยเนาะนี่ จากน้อย ไปหามากเนาะเพราะ สมมุติอันนี้มันคือมือขวาเราใช่ไหมนักเรียน นี่มือซ้าย จำนวนที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยมันจะมีค่ามากกว่าซ้ายเสมอเนาะดังนั้นก็ไล่อย่างเงี้ยแหละไล่ไปเลย ก็คือจำนวนแรกก็คืออะไรครับเรียงจากน้อยไปหามากก็คือ7 -2 -1 0 4 6ก็คือดูนี่ไปเลย -7 -2 -1 0 4 6ไล่ไปเลยเนาะก็ตอบได้เลยนะครับนักเรียน เป็นไงครับไม่ได้ยากเลยเนาะ ดังนั้นวันนี้ขอฝากการบ้านหน่อยนะนักเรียน แบบฝึก 1.1 นะครับ กี่ข้อดีเนี่ย ครูทำตัวอย่างให้ดูก่อนเนาะเขาบอกว่าข้อ 1 กำหนดจำนวน ดังต่อไปนี้โหมีกี่จำนวนเนี่ยเยอะเนาะข้อแรกเขาบอกว่าจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกไล่ตั้งแต่อะไรครับนักเรียน1 2 3 4 5ไล่ไปเรื่อยๆเนาะเป็นล้านๆเลยทีนี้ เรามาไล่เลย -1 -1ใช่จำนวนเต็มบวกไหม ไม่ใช่ -1เป็นจำนวนอะไรเนี่ย อ๋อจำนวนเต็มลบ0ล่ะใช่จำนวนเต็มบวกไหมไม่ใช่0เป็นจำนวนเต็ม0ก็คือ0นั่นเอง ข้อนี้แหละประเด็น เศษ100ส่วน2มีคนบอกว่าเป็นเศษส่วนครูไม่ใช่จำนวนเต็ม อย่าลืมว่าเศษ100ส่วน2ที่จริง มันคืออะไรครับ100หารด้วย2มันมีค่าเท่าไหร่ครับนักเรียน50ลบกัน มันมีค่าเท่ากับ50ดังนั้น50ใช่จำนวนเต็มบวกไหมใช่ครูได้จำนวนแรกแหละ ไม่ยากเลยเนาะ อย่างข้อ2เขาบอกว่าจำนวนใดบ้าง เป็นจำนวนเต็มลบ เนี่ยครูก็ตอบไปแล้ว-1เนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบเนาะไล่ตั้งแต่-1 -2 -3ไล่ไปเรื่อยๆเป็นล้านๆเลย ข้อ3จำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มโอ้โหจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคืออะไรนะนักเรียนจำนวนเต็มเกิดจากจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็ม0จำนวนเต็มลบเอามารวมกันแสดงว่าข้อ3เนี่ย ให้หนูเอาข้อ1กับข้อ2มาตอบเนาะรวมกันเลย ลองไปทำดูนะครับข้อ1ไม่ยากเนาะ ข้อ2ครูไม่ให้ละกันข้อ2ง่ายไปไปดูข้ออื่นไปดูข้ออื่น ข้อ3ข้อ3น่าสนใจ ข้อ4ดีกว่าข้อ4นักเรียนทำข้อ4เนาะ จงเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในสี่เหลี่ยมเพื่อทำให้ประโยคเป็นจริง นึกถึงจระเข้ไว้ เลข14กับ0เลขไหนมีค่ามากกว่าครับ14จระเข้อ้าปากกินเลข14ไปเลย ข้อ2ลบ9กับ9ลบ9กับ9ค่าไหนมากกว่าครับ9เนาะเพราะ9เป็นจำนวนเต็มบวกจระเข้ก็กินอ้าปากเลย ลองไปทำดูนะครับนักเรียนไม่ยากเลยเนาะ ข้อ5ลองทำด้วยนะคะนักเรียนจงเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมเนาะเพื่อทำให้ประโยคต่อไปนี้เป็นจริงลบ5กับลบ8จำนวนไหนมากกว่าครับลบ5มากกว่าเนาะจระเข้ก็กินเลยกินเลขลบ5เนาะข้อ2 5กับ8ทำไมครับ8มากกว่าเนาะก็จระเข้กินเลข8เลยลองไปทำดูนะครับแสดงว่าวันนี้มีการบ้านกี่ข้อครับนักเรียน มีแค่3ข้อใหญ่เนาะก็คือข้อ1ใหญ่ ข้อ4ใหญ่ข้อ5ใหญ่เองนะครับลองไปทำกันดูนะครับนักเรียนเก่งมากครับทุกคน